ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Lucky Bar เหมือนเดิม กับเกม ROV เช่นเคยครับ วันนี้ลงแรงค์นะครับ ในแรงค์ commander วันนี้ตำแหน่งที่ผมเล่นก็คือ Carry ฮีโร่ที่เลือกก็คือ Fennik เจ้ากระรอกน้อยกับหนังกระติกคู่ใจครับ นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ โล่สีเขียว ผมแทบจะไม่เคยจับมันเล่นเลย Fennik มา นี้เราลองดูกันว่ามันจะได้แค่ไหนกัน ขอสัก10ตัวขึ้นได้ไหม ผมไม่ได้ฟาร์มนะฮะ ผมเลือกมายืนเลน เพราะผมเชื่อว่า carry ตัว มันยืนเลนได้หมดแหละ มิจำเป็นต้องไปฟาร์ม เปล่าหรอก กูฟาร์มไม่เป็น เพราะกูไม่เคยเล่น ยืนบนแล้วก็เจอย้อนนะฮะ แล้วแทงหายไปไหนวะ ไม่กล้าออกเว้ย เสียวเสียว อ๋อ แทงอยู่กลาง โอเค อารัมอยู่กลาง ต่อครับ ต่อครับ ต้นเกมยอนยังไม่มีอะไรครับ กว่ามันจะโหดก็นู่นนะ กลางๆหลัง late game เอ้ายี่เดินอย่างนี้ก็โดนดิ เอาตัวมาถูเหรอ สิ เอาสิ เอาสิ โอ้ ทาร่าใจเย็น ทาร่าใจเย็น เลือดมันเด้ง เลือดมึงลดไอสัตว์ใจเย็น โอเค โอ้เดี๋ยวนี้มาเติม มาช้าไปหน่อย ถ้ามาเร็วกว่านี้คงได้คิวไปแล้ว ไม่เป็นไร ใจเย็นๆครับ แต่ทาร่าเราห้าวเหมือนกันเนี่ย ว้าว เจออย่างนี้ก็ต้องโดนนี่ครับ โถ โถ จะเดินมาแก๊งนั่นแหละ ไม่ได้ดูเลยว่าพวกกูยืนอยู่3คน ไป ขึ้นคี ไม่กลับบ้านหน่อยเหรอจ๊ะทาร่า นายจะไปเติมเลือดเราก็ไม่ว่านายนะ โอ้โห ไม่ต้องเติมแล้ว เอาเลยป่ะ ขออีกที โอ้โห ไม่กล้ากิ่งไปว่ะ เสียว อุ้ยอุ้ยอุ้ย แวนมา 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 ทาร่าทีน กูหนีได้เพื่อน กูหนีได้ มึงเข้าไปทำไม โอ้ กิวกอสมา เค ไม่แล้ว เราได้ฟาร์มเขาอยู่แล้ว โอ้โห ยังเจ็บ กลับบ้านแป๊บ ตีนะไม่ตายเบาอยู่ อ้าว อเลเตอร์ฆ่าฟาร์มเราไปแล้วไปกลับกลางไปเดี๋ยวนี้ โอ้โหมึงเห็นกูใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหม อือโหนึกว่าจะเอาช่างจะเอาไกลมันลึก อ๋อลืมแนะนำฮีโร่ฝั่งเขาเลยเว้ย ก็ฝั่งเขาก็จะมีเป็นยอน แล้วก็ อาราม แล้วก็เลสเตอร์มาลอดแล้วก็แวนฟาร์มนะครับผม แน่นอนฮะ เขา carry 2แล้วเราเคยหวั่นปะล่ะเคยหวั่นปะล่ะเอาดิเอาดิ ยิงเหี้ยยิงขี้ไปเนี่ยตีย้อนดิ เอานี่ก็ได้ ได้อยู่ ใจเพื่อนกูถอยก่อนนะ ถอยก่อนนะ เฮ้ยมันหิวอ่ะเราจริงๆจะต่อนะ เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยเอาต่อว่ะ เฮ้ย ยัดเก้อย่างนี้ต้องชม นายเก่งเฮ้ย โอ้โห กำลังจะชื่นชมเพื่อนเลย แม่งแวนเดิมมาจากพุ่มไม้ ไม่เป็นไรฮะ ค่า1ตาย1 assist 1ถือว่ายังไม่น่าเกลียด สำหรับ carry อย่างเรา เหมือนเดิมครับ เพื่อนไม่ด่าเราก็ไม่สำนึก เคลียร์ creep เก็บตังค์ครับ ขึ้น creep เมื่อไหร่นะยอนนะบอกเลยสองแจ๊ะแตก มั้งนะ เฮ้ยเอามังกรมา มันไม่กล้ามาหรอกเขา4คนมันไม่หือหรอก ฮันแน่ เจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะเอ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 าปะล่ะไอ้เหี้ยป้อมตีลืมดูป้อมตี ไม่ได้แดกกูบอกเลยไม่ได้แดก นี่เติมเลือดก่อนไงมึงไม่กลับบ้านด้วยเอาดิ มึงไม่กลับด้วยอ่ะกูจะอยู่ต่อเผื่อได้บวก ทาร่ายืนนิ่งเหมือนมันโกรธกูแย่งเติมเลือดยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้โกรธกูใช่ไหมเนี่ย อ้าว ร่างแตก เอ้ยแต่ได้อยู่อ่ะได้ฟาร์มเขา แต่กิวกอจะได้ตัวหนึ่งไหมไม่รู้ เอ้ยมันได้ว่ะ สวย ขี่มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวอารามนะเดี๋ยว เสียวบอ เสียวบออ่าฮะ ชิบหายขอบคุณที่เร่งเลือดให้ กูไม่ตายกูไม่ตายหลบได้ ไอ้เหี้ยยอมมี skill นี่หว่าเดี๋ยว ซิกแซกครับซิกแซกซิกแซก หลบครับหลบครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา ยิงไม่โดนกูหรอกยิงไม่โดนกูหรอก นี่ไง กูเดินแบบหลบวิถี มึงฆ่าไม่ถึงหรอกกูบอกเลย มึงฆ่าไม่ถึงหรอก ไงก็ไม่โดน ฮ่าฮ่าไงเล่า ไม่ตายเว้ย เกือบไปแล้วกู ฮ่าฮ่าดูทรงได้บวกแน่บน กิวก็มาด้วยมึงเอ้ากิวกิว ไล่เล่นโอ้โหทาร่าใจเย็น กูก็ด้วยเหมือนกันเชี่ย ออกเป็นธนูดูดเลือดดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ฟาร์มนะต้องหาอะไรมาดูดเลือดแทน ไม่รู้เหมือนกันว่า Fennik มันจะเล่นทารอนได้หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็เอาของตามที่เขาแนะนำมาเลย เอ้าเอาว่ะ เล่นมังกรเอ้ยได้สวยต่อได้ต่อได้เอาเล่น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 สวยทาร่าเอ้ยตัวนึง ไอ้ขี้แตกแหลกไปดิเฮ้ย โอ้โหปลาไอ้เวน มารอต่อต่อ อ้าวกูเกือบได้ควอนแล้วไงล่ะ อะไรป่าได้คิวอยู่ เคลียร์กลาง ป้อมกลางต้องโดน เก็บหมดทีมว่ะ เอ้าแต่เลเตอร์มันเกิดมาพอดีเว้ย อย่ายุ่งกับเพื่อนกูไง เลือดแค่นี้กูก็ห้าวเหมือนกันจุ๊บเอ้ย เฉียดหน้าไปทีนึง แย่งเลสแม่งด้วยนี่ แวนสายเวทงั้นเหรอ ตีเหนื่อยจุดแล้วบัฟแดงไม่ต้องมีหรอกจะซึบ ฮ่าฮ่า ทาร่าใจเย็นทาร่า ไม่เอาไม่เอา เก็บตังค์ก่อนจ้า ครับหนึ่งนำเลยครับไปปาใส่หัวมัน เอ้ามันอยู่นี่อย่างงี้ก็โดนดิโดนดิเอ้าเอ้าตายมึง จับกูอีก คิดมึงจะรอดเหรอฮะจับกูเหรอฮะมึงจะไปไหน จับกูนี่ งูมาแล้วครับผม เฮ้ยแวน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  โอ้โหตายพอดีลาดไม่ทัน เฮ้ยเอาเหรอเอาดิเอาดิเลเตอร์ แป๊บนึง กูกิ้งไปทำไมวะ มาอุ้ยกิวก้อนแม่งไล่ดูอ่ะ แต่อยู่เดียแม่งกันตีละ <laughs> เอาไงทีมผมเขาไม่โกรธกันหรอก นะเขารู้กันอยู่ รัดได้รัดไป ขอแค่ดาวก็พอชา เอาปะล่ะ อย่า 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 อย่าบอกว่าอย่าไงดื้อเหรอ ไม่สนด้วยกูก็ตีต่อ อีจะไปไหนไปไหน นี่นี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหตอนนี้ดิไม่เป็นไร กูต้องไปช่วยเพื่อนใจเย็น โอ้โหไม่ต้องก็แหละ สวย ดันกลางได้ปะล่างได้นี่ เนี่ยสองป้อมเลยไอ้เชี่ยแวนมาวะ เดี๋ยวกูไปขอเดียวแวนหน่อย มาดิดิ อือวิ เอ้า มันเข้าไปตายทำไมวะ มึงทำอย่างนั้นทำไม กูว่ากูก็โง่นะ แต่มึงเข้ามาตายตามกูนี่แบบ จะด่าโง่ไม่ได้เฮียเราก็โง่เหมือนกัน ช่างแม่ง มาเยอะจังวะอ๋อเฮียก็เขาเล่น5 คนอะ อาวีไม่ได้เลยเอาดิอีเราได้ตัวนึงวะอีกูไม่กลัวเว้ยไม่กลัวหรอกมาเยอะ กูเพื่อนไม่เข้า ไม่เป็นไรครับ ไม่ อ๋อเล่นเพลินๆก็7 ตัวนี่หว่า เอาตรงนั้น ผม combo skill ไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ย เคยเห็นเขาเล่นแบบ ulti ไว้กับตัวเองแล้วก็ skill 2แล้วก็ลาก ulti ตามมาเงี้ย แล้วก็ยิงตรงตาม ulti ให้อีกฝ่ายไม่กล้าเข้าวัดกับเรา ลาดไม่ทัน แต่นั่นคือผมเห็นแบบเมื่อมันนานมามากๆแล้วนะ เดี๋ยวนี้คือแบบ จับแรงหรือจับธรรมดานี่คือเจอ Fennik น้อยมากเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หรือว่าตัว meta ใหม่มามัน น่าเล่นกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ปาไปดัก ปาไปยิง กูได้หลบไง ไม่ได้ตัวเลยสัตว์ไม่ได้เว้ย ไอ้แหวน เดี๋ยวมึงเจอกู ฮึ่ไอ้แวนไอ้แวน นี่กูยังเรียกมึงไอ้แวนนะ ไม่เรียกไอ้เวนก็บุญละ เดี๋ยว ขอเก็บตังค์ครับซื้อเกิดกันครับ ไม่ได้ซื้อเกิดซื้อกันตายกันแตก ก็มาดิถ้าจะเอาคองอ่ะเอาดิ ไม่ได้นะถอยดีกว่าเพื่อนทรงไม่ค่อยดีว่ะ มันดักหลอยอ่ะ ถอยก่อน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  ดึงเชิงก่อนดึงเชิงก่อน เอา carry อ่ะ แคเพื่อนเอา carry ลง carry มา2ตัวได้เกมนี้ก็สบายแล้ว ไม่มีตัวน่ากลัวทีมมัน มันมีอเลเตอร์จับก็จริงแต่ ถ้าอเลเตอร์จับแล้วไม่มี damage ก็เท่านั้นแหละ มันมีแค่ตัวยืนถูเราไป คันๆแล้วก็มาอีกแล้ว ไม่รอดหรอกบอกเลยนี่ ฮะ มังกรมังกร ขอดาวเปซซิ่งนะจ๊ะ เผื่อเจอหน้าไอแวน จะได้มีโยกยึกกับมัน อาริกาโต อ้าวยอนมันหลอยวะ ซานิด เอามันลูก ทำไมซานิดเลือดมันโลวะ ไม่เติมเลือดก่อนวะโอเคกิวกอไปดักแล้ว สวย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ระวังพุ่มไม้จ้ะ แวนเวทก็แรงเหมือนกันนะ ตันหน้าอันตีใส่มันได้นี่คือแตกแน่นอน ถ้ายัดหน้าใส่พวก carry กับฟาร์มนะ แล้วก็ mage แต่ส่วนตัวผมก็ไม่เคยหัดเล่นแวนเวทนะ คงเพราะเราไม่โหดแล้วแหละเลยไม่กล้าจับมาเดี๋ยวโดนด่า เฮ้ยมึงเข้าไปสับหัวอารามได้นะ แทนที่มึงจะเอาอันติมึงไปสับพวกแวนกับยอน ให้ตายเถอะ เอาวะเปิดคลองมา เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้ดีเนี่ยเออเอาเลยเนี่ยเอาเลยเอาเลย โอ้โหโดดแบบนี้ เพื่อน แป๊บนึง ตีดักอยู่เดี๋ยวอ้อมไปข้างหลัง มึงนี่ จับหัวก็มาดิมาดินี่ไงเวน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ตายเว้ยงั้นเล่า ขอบคุณมากซานิด อย่างนั้นแหละเพื่อน บอกแล้วเก็บมันตีมาสับพวกยอนดีกว่าพวกแวนเงี้ย คิวง่ายๆนิ่มๆอะไรอะ เดี๋ยวไปเอายอนเองเอาเลยเพื่อน นั่นแหละมันอยู่ในบ้านอะเอาได้ปะล่ะ กูเองก็ได้ ช่วยหน่อย มึงมาดิมาดิมาดิกูกลัวปะล่ะกูต้องกลัวปะล่ะกูไม่กลัวแป๊บแป๊บแป๊บ มายกสอง เอาดิ โอ้ บอกเลยถ้าไม่จบนะมึงแตกแน่มาหลอด ชนะละ แม่ นี่มัน easy ดาวจริง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เมื่อเจอคือวันเย็นดับร้อนในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ